กราบสวัสดีครับพบกับผมนะครับ PP GamingCaster คนเดิมนะครับนะวันนี้เราอยู่กับเกม Half-Life กันใน part ที่ 4 นะครับนำมาต่อสานต่อความตำนานของเกมนี้กันนะครับนะ โอเค หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะครับเพราะว่าผมติดเรียนนะครับนะก็ วันนี้เราได้ปิดเทอมแล้วก็มาทำคลิปกันแล้วนะครับนะก็โอเคลุยกันเลยเฮ้ยเร็ว headcrab ดีโอ้ no โอเคเราไปกันต่อนะครับ ลงดีๆลงดีๆ อันนี้เหมือนเราต้อง นี่มันมีปุ่มด้วยเราต้อง กดปุ่ม กดไม่ได้ กดไม่ได้กดไม่ได้เดี๋ยวเราต้องหาทางก่อนนะครับ ปึ๊บ Hello ไม่มีอะไรหรอกเอ้ยมีน้อง headcrab โอ้ no no โอเคมันได้ทำการนอนไปแล้วตอนนี้ไงปุ่มตรงนี้ โอเคเราสับ ตรงนี้เปิดนะมันเป็นสีแดงแป๊ดเลย โอเคมีลิฟต์ลงมานะครับลิฟต์ขึ้นสิ <laughs> ลิฟต์ขึ้นมาโอเคแล้วก็กดลงไป เกมนี้ลิฟต์ลงโคตรไวเลยครับคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเคเราไปกันต่อนะครับ ว้าวมีรถด้วยไม่ใช่รถมันคือรถไฟ แล้วก็เจ้าหมาตัวน้อย เราปรับได้โอ้ปรับสุดเลย ปรับได้ปรับได้ ยิงก่อนนะครับ ยิงเจ้าสุนัขเจ้าหมาน้อย เอ๊ะ แต่นะไอ้นี่ก็ เอ้า ว้ายโดนเหยียบไปแล้ว อุ้ย โน โอ้โหโดน ดีนะชุดเรามีไอ้นี่ป้องกันอยู่ โอ้ยโอ้ย ชุดป้องกัน กัมมันตรังสี ไม่ได้เล่นนาน <laughs> เกือบจำปุ่มไม่ได้แล้ว โอเคนะครับต่อไปเลยต่อไปเลย ทางนี้ทางนี้โอ้โอ้โอ้ no ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นนานนี่ฝีมือผมหายหมดแล้วนะครับ ความมั่วในการเล่นผมหยอกเล่นนะ โอเคไปกันต่อ ตรงนี้แล้วมันก็คือ ตัว F ดูหน่อยสิ เราต้องเดินไป มันมุดไม่ได้โอเคไป Hello Oh how are you today man โอ้ยโอ้ย มันช่างอึดแข็งแกร่งซะจริง วัดมีอีกตัวหนึ่งเหรอ สงสัยบั๊กตอนมันยิงมาครั้งสุดท้ายนะครับ จึ๊บ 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 จึ๊บอุ้ยผมจะตกผมจะตกอ๋อนี่ไงมันมีอีกตัวหนึ่งมันไม่ได้มีนั่นโอเคครับ หยิบไปหมดโอเค ต่อไปได้ อะไร ได้ไหม จะบอกว่าไอ้ที่มันยิงไอ้เมือกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้ มันอยู่ตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชม โอ้ผมจะตกผมจะตกไปเลยกดโอเค ได้เวลา ต้องให้ของขวัญมันสักหน่อย โอ้ what โอเค ไปกันต่อ ขึ้นช้าจริงๆเลยอ้าวโอเคไปเลยวู้ เดี๋ยวนะมีระเบิด ไม่มีของ ไอหมาน้อย นี่แน่ นี่แน่ เราใช้กระสุน เทสแล้ว อะไร ใครส่งพวกแกมาบอกฉันเดี๋ยวนี้ ก็เซนนั่นแหละครับโอเครู้ละ แล้ว อันตราย ฮึบ ไอเฮดแคปอ้าว โดดลงไปแล้ว save F6 โอเคจำปุ่ม save ได้อยู่โอเคไป อ้าวนี่ ฮัลโหลแม่ไหม ไม่รอด รู้สึกตัวนี้คุ้นๆเลยเนี่ย
Fire them. Look
ไม่นะเพื่อนเพื่อนจะไปกดปุ่ม โอ้ no
No! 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 Get it off me! Get it off! Get it off!
โอ้ไม่เพื่อนลงไปแล้วเพื่อนลงไปแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วต้องไปช่วยเขา
Be quiet. This thing hears us.
โอเค fuck ไม่น่าเลยไม่น่ายิงเลย ไม่นึกว่าระเบิดแค่นี้มันจะบึ้มลามไปได้เนี่ย โอ้โน มันตามอะไรอ่ะ เอ๊ะถ้าเกิดเราเดินย่องๆมันจะตามไปไหมตามเราเปล่า มันหยุดอ๋อมันจะเบาลงถ้าเกิด อ๋อ เราต้อง เดินย่องๆครับ เห็นเรา ใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นใจเย็นมันรู้สึกว่ามันมี ตาแต่ว่ามันจะใช้เสียงจับแล้วว่ามันไม่มีตาผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ต้องทำลายทิ้งอย่างเดียวครับ ผมจะก่อเสียงนั้นให้ ชิบหายแล้ว ผมรู้แล้วว่ามันต้องตามเสียงนะครับ ระเบิดไปนู่นก่อนเลย โอเคผมมาทางนี้ได้แล้วครับ เบิร์ด ชั้น3เหรอ เปิดตรงนี้ได้ปะ RIP ซอมบี้ เราไปกันต่อเราไปกันต่อครับ เออ เพิ่มแมปอีกแล้ว ทางนี้ล่ะ โน่ไปบ่ได้ ว้าวว้าวเพื่อนเรา ต้อนรับ การยิงการยิง นี่ ผมนี่กอร์ดอนเฟรแมนนะครับ เฮ้ยลงไปทางนี้ลงทางนี้ ห้ามกระโดดนะครับกระโดดปุ๊บนี่มีเรื่องนะครับคุณจะพุ่งไปเลยนะแบบนี้นะครับ คุณจะเสียเลือด โอเคไป โอเคโอเค มีตัวว่าแล้วมันต้องมี ไม่ได้แอมฉันเหรอ อะไรต้องใส่รหัสได้เลย กดตัวอีกดูนี้ เยอะจัง นี่อะไร ว่าต้องไปเปิดระบบอะไรข้างล่างแน่ๆที่จะทำให้พัดลมตัวนี้มันหมุนแล้วเราก็จะเด้งขึ้นไปข้างบนเพราะว่าผมเห็นว่ามันมี ไอ้นี่นะครับ ต้องรีบเปิดต้องรีบเปิดเพราะผมโดนพัดก่อนนะครับ แล้วเราต้องใช้ระเบิดด้วยแหละเพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะแล้วมันอาจจะมาตีไม่ได้เลยก็ได้ มันต้องใช้ระเบิด ว้าวระเบิดลอย บูม บูม ตึก บูม ก็ไปนู่นอีก โอเคมันไปนู่นโอเคไม่เป็นไรได้แค่นี้พอละไปเลยไปเลยวู้โอ้หัวติด นี่ไง ตีทีเดียวก็เสร็จแล้วต้องมีน้องให้แทร็ปอย่างแน่นอน โอ้นั่นไงช่องระบาย ช่องแอร์แบบนี้ต้องมีอยู่แล้วครับเจ้าตัวนี้
ไปด้วยนะครับนายกฮะ ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการนะครับ
มีแมงสาบด้วย แมลงสาบ เอาให้ตัวเละไปเลยเฮ้ย โอเคไปกันต่อครับเราต้องไขปริศนาช่วย โอ้คงช่วยไม่ได้แหละคนนั้นอะ <laughs> เขาโดนกินไปแล้วหนีลืมโอ้ no เปิดเปิดเปิดให้หมดมีไหนเปิดให้หมด ระเบิดเวลา อ้าว แค่สองไม่แค่สองตัวแรก โอเคคงไม่รอดแล้วแหละจังหวะนี้ เราเปิดออกซิเจน แล้วก็ฟูลแล้ว ฟิล โอเคไป อ้าวน้องเรามาจากทางนี้เราไปไม่ได้นี่หว่าลืมว่าทางนี้ปะ ไม่แน่ใจ ต้องไปทางไหนกันแน่ ไปทางไหน What? โอเคเราต้องหาทางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดแล้วนี่ โอเคนะครับเราว่าเราต้องหาทางไปยาวนานI think I open it คิดว่าจะเปิดแล้วนะ แต่ทำไมประตูนี้มันถึงไม่เปิด ผมโง่ตั้งนาน ไปเล่นนานลืมหมดแล้ว <laughs> โอเคไปอีกรอบต้องไปอีกอันนึงนะครับ อึ๊บจึ๊บ ไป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  faster faster now open open แล้ว open เปิด ลืมไปมันตามเสียงนี่หว่า ชิบหายละ โอ้ no ฉันจะแก้แค้นนาย แกต้องตามเจ้าระเบิดนี้ เพื่อนรักของฉัน โอเครีบเปิดเลยรีบเปิดผมรีบนะเนี่ย นี่แน่ แกต้องตามบล็อกนี้ โอ้ยเทคสอง ไปแล้ว10ย่า โอเคผ่าน ไป ไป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 ไม่สนแล้วซอมบี้ตัวไหนไม่สนแล้วผมรีบครับจังหวะนี้โอเคโอ้จะ fuck อ๋อแมน ตืดไปเลยเมื่อกี้ ไม่สนแล้ว โอ้โหมันไอตัวนี้มันผลักได้นี่นา เฮ้ยอยู่ดีข้างเฉยเลย อะไรวะเนี่ย เอาไปได้ นึกว่าจะมีอะไรไฟ จะมีแบบไฟตรงนั้นมา ไป บุ้ม นั่นแหละตายไปทั้งคู่เลย ไอ้ลิ้นยาวอีกแล้ว นี่ อ๋อผมเล็ง ออโต้เล็งนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ โอ้ เลือดผม First Aid โอเคได้แค่81เอง Really sad ต้องใช้ลิฟต์นะครับ รอลิฟต์เหมือนจะช้ามากเลยนะ ผมว่าอ๋อ โอ้ตกใจหมดเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงไปเลยไปเลย ไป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  ลุยกันเลยครับเราจะทำภารกิจนี้สำเร็จ รู้สึกทำแม่งแล้วดิมันรีบจะตก รีบแบบนี้มันไม่น่าเชื่อถือได้เวลาจะติดนะครับ นี่แต่พวกนี่แต่กัมมันตรังสีนะครับคือแบบ ผมว่ามันต้อง โอ้บัดดี เราต้องไปเปิดอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ประกัมมันตรังสีโอ้ชิโจแมนไปแล้วผมไม่ลุยแล้วย่า ลูกกระสุนจะหมดแล้วใช้เปลืองมากเรา ใช้เปลืองมากครับ มาตรงนี้มันต้อง with what อ๋อ ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่มีนี่ขั้นไว้นะครับมันก็จะหมุนแบบหมุนหมดเลยนะฮะ ไปไป อันนี้ผมงงแฮะ อ๋อนี่เองโอเคไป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  เรามันตัดขาตัดแขนแล้วนะครับโอ้โน ต้อง เซฟ เปิด โอ้ดีทำไมนายไม่หาเพื่อนนายล่ะแค่ลงไปแค่นิดเดียวเอง ว่ามันจะมี รังสีอะไรสักอย่างนะครับกำลังเชื่อมกันนะฮะ อาร์ม แมนสวยแล้ว จะลงไปยังไง ลงไปวิธี ไม่ครับ ผมต้องเปิดตรงนู้นก่อนนะฮะ เปิดตรงนู้นนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็ตรงไปอ่าฮะ โอเค คงจะหมดแล้วล่ะครับ จะตามเรามา เราจะตายอยู่แล้ว อ๋อ มี first aid อยู่ตรงนี้ตอนไหนเนี่ย
Excellent.
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
Someone's restored all power.
โอเคครับ
They'll have the engine up again in no time.
Hello นี่ไง ตรงนี้มันหมุนละ เราขึ้นไปดีกว่า ลิฟต์ตกแล้วยัง ผมกลัวไม่อยากนั่งลิฟต์อีกแล้ว ผมรู้สึกแปลกๆ ผมไม่อยากเป็นตัวถ่วงของลิฟต์ครับ <laughs> โอเคครับ ไปต่อ ไปต่อ จึ๊บ ตรงนี้ โอ้ no นวลไง ผมว่าละ ปืนมันออกมาก็ได้ลูกกระสุนมันไม่พอครับ ผมต้อง save ต้องกด save ไวๆทุก เวลาที่เรานั้นเลือดน้อยนะครับ
Begging this
ผมแนะนำ
to.
ไป F4 A1 โคตรเท่ <laughs> ต้องไปยังไง ตรงนี้ดีไหม ไม่ได้อยู่ดี กับดักเหรอ มันยิงไม่โดนอะคือ ตายยากตายเย็น โอ้ my god ทำไงดีเนี่ย One shot ฮะ ลูกกระสุนผมมาได้ไงวะ ทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมต้อง save นะครับ เดี๋ยวผมมาสักครู่นะครับ โอเค กลับมากันอีกรอบนะครับ ผมว่าผมต้องหาวิธีการปิด เจ้า สายฟ้าสุด epic อันนี้แล้วนะฮะ ผมว่าผมต้องใช้ทางไหนนะในการตัด ผมต้องหาทางก่อนครับ ชึบ ชึบ โอเค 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 เราต้องไปดูไอ้เครื่องปฏิกรณ์อะไรนั่นก่อนนะ อะไรอ่ะ โอเค ผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ ต้องใช้บล็อกอันนี้แน่ๆ อ๋อได้ครับได้ ได้พร้อมกับความตายที่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว ผมจะแก้มันยังไงดีเนี่ย อ๋อแมนโอเค อ้าวศพหาย เพราะว่าผมคงไม่ได้เล่นนานนะผมก็จำวิธีการ ออกจากที่นี่ไม่ได้นะฮะ
Well, there goes our grant money.
ไอ้ตรงนี้ก็หมดแล้วนี่
Excellent. Someone has restored all power. We'll have the engine up again.
ขึ้นไปแก้ข้างบนอีกแล้วงั้นหรือต้องไปดูก่อนนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะฮะ ผ่านหน้าไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมมานะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับว่ามันต้องผ่านยังไง นี่ ปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้โอเคไป ต้องตามรางนี้ไปนะครับไม่ใช่รางสิเรียกว่าอะไร วิ่ง กลับรีบกลับเลย รีบกลับ โอเคไปต่อครับ ลืมไปน้องบีมมารออยู่ตรงนี้นะ ซอมบี้ โอ้โนโหเลือดเลยหนึ่ง what the heck ต้องใช้วิธีการที่มันตามเสียง เสียงจริง ผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหสองทาง What the hell อ๋อแมน ฟริก อ๋อ อาวุธไม่มี กระสุนเหลืออะไรเลย อย่านะ ติดเอ้ย Save <laughs> save ไปก่อนจะปลอดภัย มันอ้าว no รู้ดีรู้ดีกดชิปเพื่อเดินช้านะครับเป็นการย่อ เดินตามนี้ ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว ที่มันต้องแก้แค้น ไปแล้วผมไปแล้วผมรีบแล้ว โอเคอย่างน้อยผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกนี่ซ่ามากนะได้เวลาปิดฉาก เทสไฟ ได้เวลาไปดูศพของพวกมันแล้วนะครับเราจะปิ้งย่างเจ้าน้องปอม <laughs> บึ้มโอ้โห โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะรอดมาด้วยเลือดหนึ่งนะครับ อาการสาหัส <laughs> เกือบเสียชีวิตโอเคนะครับนะ แต่ว่าเราน่าจะไปได้แล้วแหละเราไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย เก็บไปไม่ได้ นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ อย่าโดนไอ้นี่กินก็พอโอเค เอ้าเฮ้ยรปภ. โอ้ sorry รปภ.ผมไม่น่าเลย ผมไม่น่าเลย เอากดผิดโอเคเอาใหม่เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวนะผม test ไฟยัง ผมยังไม่ได้ test นี่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้เราก็รอดแล้ว อึบ อึบ เพิ่ไปกด F7 เมื่อกี้นี้ ฮะรปภ.เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันยังเป็น what โอเค never mind it about มันคือกริชนะครับ F 6ไปแล้ว <laughs> ต้องลงไปดีๆแฮะ ซื่อบื้อจริงๆเลยเรา แต่น้อยก็ไม่มีแอร์พวกนั้นไม่ต้องการ ฟังเสียงเราแล้วก็จัดการเราไปแล้วนะครับโอเคไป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  พูดมาก อย่าพูดพร่ำทำเพลง ทำไมฉันถึงเลือดน้อยขนาดนี้ ผมจะเอายังไงนี่กับเลือดน้อยของผมเนี่ย คงไม่มีเลือดเพิ่มแล้วแหละนะครับ ซวยแล้วไง โอเคอย่างนั้นก็ต้องไปให้ได้ เราต้องไปได้ อ๋อ บันไดมีก็พอดีอยู่โอเคไปไปไป เปิดไฟสักหน่อยก็ยังดี กลัวตกตาย กลัวตกตายเอ้ย โอ้ยอึ๊บ อู้ โอเค มันก็มาตารางสีพร้อมกับปืนเลเวล เลเวลเลอร์ใช่ไหมใช่ไหม ว่าน่าจะใช่แหละผมก็จำชื่อพวกปืนนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับนะก็ part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับ part ที่5นะครับเนี่ยก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีก็อาจจะได้มากลับมาทำในเร็วนี้นะครับนะก็โอเคนะครับก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกดไลค์ sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ในหลังปิดเทอมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย